สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Gold Around เพจ Gold Around แล้วก็เว็บไซต์ goldaround.com GOLDAROUND วันนี้ พุธ 24 พฤษภาคม คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันเราจะไปพูดคุยด้านเทคนิคราคาทองคำกันเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ rebound ขึ้นมาแถว 1,970 กว่าๆแต่ไม่ยอมลงวันนี้จะไปยังไงต่อผมจะไปพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ของการลงทุนของทาง Shining Gold Bullion นะครับ ไปดูมุมมองการลงทุนกันว่า แล้วราคามันจะขึ้นไปต่อไหมหรือว่าจะลงไปหา 1950 สวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานอยู่ดีๆ ก็ดีดขึ้นมา 1,977 แล้วก็ไม่ยอมลงไปด้วย นี่เป็น technical rebound ครับ
เป็น Technical Rebound ค่ะ ถ้าเกิดเรามาดูกรอบของภาพรวม 4 ชั่วโมงเนี่ย เราจะพบว่าเขาพยายามที่จะสร้าง pattern ที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ
อืม
กรอบเนี้ยมันจะอยู่ประมาณ 1,980 แล้วก็ขอบล่างมันจะอยู่ 1,953 เหรียญ
ครับ อือฮึ
ซึ่งสามเหลี่ยมแบบนี้มันจะมีลักษณะ 2 แบบก็คือขึ้นไป retest วันนี้ก็มีโอกาสที่จะลุ้น retest 1980 ถ้าเขายังไม่ผ่านเขาจะลงมาที่ 53 อีกรอบ แต่โอกาสหลุดจะมีสูง แต่กรณีที่เขาผ่านขึ้นไปได้มันก็จะมีแนวต้านถัดไปที่เป็นการ
อือฮึ
retest กรอบที่เขาเคยหลุดอะค่ะเป็น up trend channel เนาะ
อือฮึ
มันก็อยู่ราวๆ 1,995 เหรียญทั้ง 2 จุดสามารถเล่น Open Short ได้ทั้งคู่นะคะ
อือฮึถ้าลงไป90ลงไป53ถ้ายังไม่เอาไม่อยู่นี่ไปลึกแค่ไหนครับ
ถ้ายังไม่อยู่เนี่ยมันจะมีรับย่อย 1940 เอาไว้ปิด short แต่รับใหญ่ๆจริงๆก็คือ 1925 เอาไว้ซื้อสะสมในนักลงทุนระยะกลางค่ะ
อือฮึแต่ว่าระยะสั้นนี่คือแนวโน้มขาลงคุมตลาดอยู่ใช่ไหมครับ
เรียกว่าเสียภาพขาขึ้นระยะสั้นดีกว่า
<chuckles> ครับโอเค
มันก็จะเป็น sideway down ออกค่อนข้าง rebound แล้วก็ sideway down ลงมา ทำไมมันเกิดแรง
อืม
rebound ตลอด เพราะว่าการเจรจาของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันยังไม่ยุติใช่ไหมคะเดี๋ยวก็จะมีว่า
อา
ประเด็นบวกเข้ามาประเด็นลบเข้ามาเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะเกิด technical rebound เป็นระยะระยะนะคะ
อืม อือฮึทองไทยครับทองไทย
ถ้าเป็นทองไทยเหมือนกันค่ะ กรอบคือ high จะต่ำลงและ low จะต่ำลง รอบนี้มันจะเป็นกรอบแถวๆ 31,000 32,400 ขอบล่างก็จะเป็น 31,800 ตอนนี้เขาพยายาม rebound ขึ้นมา retest เพราะว่าได้อาศัยจังหวะบวกจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าและ spot rebound มันก็เลยเป็น 2 เด้งทำให้รู้สึกว่า
อือฮึ อือฮึ
ราคาไทย rebound แรงนิดนึงนะคะ
ใช่ๆๆกำลังรู้สึกเลยแบบโอ้เมื่อวาน spot บวกนิดเดียวนะแต่ทองไทยเช้านี้บวกมา150เลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าบาทอ่อนด้วยแล้วก็ spot rebound เราจะเห็นโอกาสแบบนี้น้อยที่มันจะบาทอ่อนและทอง
อา
rebound นะคะ ส่วนใหญ่จะตรงข้ามกัน
อือฮึ บาทจะอ่อนไปถึงแค่ไหนอะครับคุณโรสินี
ต้านสำคัญเนี่ยอยู่ประมาณ34.74
อ๋อก็อีกนิดเดียวแล้วเนาะ
อีกนิดเดียวค่ะ
อืม
34.74 เพราะว่าเมื่อวานเขา retest ขึ้นไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วเขาไม่ผ่านใช่ไหมคะ เขาติดต้านตอนนี้เขาย่อ
อือฮึ
พยายามที่จะทำ retest อีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสพักฐานได้เยอะขึ้น ก็คือแข็งค่าได้เยอะขึ้น แต่ถ้าเกิดผ่านเนี่ยอ่อนค่าไปได้พอสมควรเลยค่ะ
ถึงแค่ไหนครับ
จะค่อยๆไป 35 แล้วก็เลื่อยไปเรื่อยๆ ตาม step เพราะว่าเทคนิคอะต้านสำคัญมันอยู่แค่
<laughs> อืม
34.74 ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ถ้าดูเทคนิคนะ
อืมอืม จากพวกของข่าวสารทั่วไปคุณเบนซ์คุณวิโรสินีมองยังไงครับ โอกาสที่จะทะลุมีไหมครับเรื่องของความไม่แน่นอนเรื่องการเมืองเรื่องของอะไรต่างๆนานา
โอกาสกลับมาทะลุก็มีได้นะคะ ถ้าเกิดภาพในระยะกลางรายเดือน
อืม
ขึ้นไปก็มีโอกาสทะลุได้นะคะ เพราะตอนนี้เขาติดแนวต้านก็จะมีข่าวดีสลับข่าวลบนะ ความไม่แน่นอนทางการเมืองบ้าง
ครับครับ
บางทีก็รู้สึกว่าอ่ะ เหมือนจะ
เหมือนจะได้แล้ว
เหมือนจะได้แล้ว แล้วก็สรุปก็คือมันยังยืดเยื้อต่อใช่ไหมคะ
อืม ไม่ได้ <chuckles>
มันก็จะกลับตีกลับมาอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นแข็งระยะสั้นและอ่อนภาพระยะกลางมากกว่า
เหมือน เหมือนเพดานหนี้สหรัฐเลยเนาะ <chuckles>
ก็ คล้ายๆกันค่ะ
เหมือน
แต่สุดท้ายแล้วมันจะ
เหมือนจะผ่านเหมือนจะผ่านก็ยังไม่ผ่านสักที
ใช่ค่ะ สุดท้ายก็จะมีระยะเวลาเพดานที่เป็นกรอบตายตัวว่าสุดท้ายแล้ว deadline ก็ต้องตรงนี้แหละ มันก็ต้องผ่านโดยดีอยู่แล้วค่ะ
คืนนี้ Fed Minutes มองยังไงครับ
เฟด minute ในเป็นการพูดของรอบที่แล้วเนอะเป็นการรายงานเพิ่มเติม
อืมๆ
แล้วก็มองว่า ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนเพิ่มขึ้น เพราะยังไงเฟดก็ต้องน่าจะรอตัวเลขอีก2ตัวที่จะออกตลาดแรงงาน
อืม
CPI
อืม
ของอเมริกา แล้วก็ยังการันตีไม่ได้ว่ารอบหน้าจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยจริงๆ หรือว่าจะต้องขึ้นอีก 0.25% นะคะ
อืม
เราก็เลยไม่ได้ให้น้ำหนักกับเฟด minute คืนนี้เท่าไหร่ เน้นเทคนิคเป็นสำคัญมากกว่า
อะฮะ อะฮะวันนี้ Bias ไงครับในการลงทุน
มองว่า Rebound Open Short เปิดสถานะ
ครับ
short สั้นๆ ถ้าเป็น Gold Spot นะคะ
อือฮึ
ก็มี 1,980 1,995 เหรียญ วาง Stop Loss ไปที่ 2010ย่อลงมาปิดก็ยังสูงกว่า
อืม
1953 กรณีที่หลุด 53 ลงมาอาจจะ hold sell
อืม
ไป 1940 แต่ยังไงแล้วระยะสั้นก็ต้องเข้ามาเก็บ แถวแถว 1940 อาจจะเล่นรอบ ระยะสั้นเข้ามาเก็บ
ครับ
ระยะกลางเข้ามาเก็บ 1925 ก็คิดว่าตรงนั้นน่าจะมีจังหวะเด้งได้เยอะเหมือนกัน
แล้วก็ SL ที่เท่าไรครับ
อะไรนะคะ
แล้ว SL ขาขึ้นนี้ถ้า1เก็บ 1925ก็ 1,900
SL ก็คือ SL คือ 2010 ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ขาล่างอะขาที่เก็บขึ้นน่ะครับ
ค่ะที่เก็บเรามองว่าระยะกลางอ่ะ 1925 เก็บได้ไม่ควรจะตั้ง stop loss เพราะมันคือต้นทุนระยะกลางเนาะ
อ๋อ อะฮะๆ
มันอาจจะมีแฉลบล่างบ้าง แต่เชื่อว่าพอเวลาลงแล้วมันจะมีแรงเด้ง
ครับ อืม
สะท้อนกลับให้สามารถทำกำไร 30-50 เหรียญนะพอทำได้ในจุดรับสำคัญนะคะ
ครับ ครับทองไทยครับทองไทยทองไทย
ทองไทยถ้ารอสะสมอ่ะให้ไปรอข้างล่างเลย
แถว
31,700 ถึง 800 31,700 ถึง 800 ช่วงนั้นเป็นจุดแรกที่น่าเข้าสะสมสำหรับช่วงนี้ทองกำลัง
อือฮึ
rebound ไม่น่าไล่ซื้อเลยค่ะ ถ้ามีกำไรของเดิมให้ทยอยขายทยอยขายทยอยปล่อย ก็คือลดสถานะ
อืม
long ให้ได้มากที่สุดเพราะโอกาสที่เขาจะลากลงมาข้างล่างแบบให้เราซื้อในราคาที่ต่ำกว่า 32,000ยังคงมีนะคะ ยังไม่ได้ตัดโอกาสตรงนั้น
อืม อืมโอเคขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทาง Shining Gold Bullion ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลมุมมองการลงทุนทองคำกันนะครับอย่างที่คุณวิโรสินีบอกครับแนวนี้ Technical Rebound ยังมีโอกาสไปได้ต่อหากมีข่าวเข้ามาหนุนนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรกลับเข้ามาน่าจะลงไปทดสอบแถว 1,950 ก็ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าทองไทยยังแข็งนะครับรอซื้อสะสมก็ไปแถว 31,700 หรือว่า 800 บาทถึงจะเป็นระยะที่ปลอดภัยช่วงนี้ใครมีกำไรก็แบ่งขายออกมาก่อนนะครับแล้วรอเข้าซื้อใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือเป็นข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ข้อมูลต่างๆของกัวลาด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเว็บไซต์แล้วก็ทางเพจ GOLDAROUND ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ